พระนาคเสนก็ตอบว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรการงานของภิกษุทั้งหลายผู้เป็นชินบุตรก็คือการพิจารณาสังขารโยนิโสมนสิการการตามพิจารณาในสติปัฏฐานการถือเอาแต่แก่นอารมณ์การรบกับกิเลสการบำเพ็ญประโยชน์ตนข้อนี้ต่างหากเป็นกิจที่ภิกษุผู้เป็นชินบุตรทั้งหลายพึงทำพันถามว่าแล้วการบูชาของพระชินบุตรทั้งหลายควรทำอะไรก็คือการพิจารณาสังขารทั้งหลายคือพิจารณาสังขารสังคตธรรมทั้งหลายนับหนึ่งก็คือสังขารธรรมใช่การพิจารณาสังคตธรรม สองนับเป็นสองก็คือควรพิจารณานามรูปนับสามควรพิจารณา เวทนาสามธรรมสี่ที่ควรพิจารณาคือควรพิจารณาอาหารสี่ควรพิจารณาอุปาทานขันธ์ห้าควรพิจารณา อายตนะภายในหกควรพิจารณาวิญญาณทิฏฐิเจ็ดควรพิจารณาโลกธรรมแปดควรพิจารณา สัตตวาสเก้าควรพิจารณาอายตนะสิบควรพิจารณาอายตนะสิบสองควรพิจารณาปฏิจจสมุปบาทสิบสองควรพิจารณาธาตุสิบแปดนั่นคือสิ่งที่พระภิกษุควรพิจารณาควรโยนิโสมนสิการ ด้วยสมถะและวิปัสสนาการตามพิจารณาสติปัฏฐานสี่การเจริญอนุปัสสนาเจ็ดในกายการเจริญอนุปัสสนาเจ็ดในเวทนาการเจริญอนุปัสสนาเจ็ดในจิตการเจริญอนุปัสสนาเจ็ดในธรรมทั้งหลาย หรือการถือเอาแต่แก่นแห่งอารมณ์คือสมถะและวิปัสสนาว่าอารมณ์เหล่านั้นจะมีสาระแก่นสารต่อเมื่ออารมณ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งสมถะและวิปัสสนาเพราะฉะนั้นให้ถือเอาแต่สมถะและวิปัสสนาที่เป็นแก่นแห่งอารมณ์หรือสาระที่ได้จากอารมณ์ต่างๆด้วยสมถะและวิปัสสนา พันกิจของพระภิกษุคือการรบกิเลสก็คือรบกิเลสเนี่ยแปลว่า พิจารณาอย่างไรจึงจะกำจัดความเศร้าหมองทางความคิดได้เพราะคำว่ากิเลสเป็นชื่อของความเศร้าหมองทางใจคิดอย่างไรพิจารณาอย่างไรจึงจะดับความไม่สบายใจได้ จึงจะแก้อักเสบความคิดได้แก้จิตที่มันอักเสบได้ทำใจให้สบายได้ทำใจให้เป็นสุขกับสมถะวิปัสสนาได้ เหมือนการบำเพ็ญประโยชน์ตนเนี่ยนะการบำเพ็ญประโยชน์ตนคือการบำเพ็ญไตรสิกขา บำเพ็ญอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาข้อนี้ต่างหากเป็นกิจที่ภิกษุผู้เป็นชินบุตรบุตรของพระชินเจ้าทั้งหลายพึงทำการปฏิบัติบูชาแบบนี้ขอถวายพระพรเพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสไว้ว่าพวกเธอจงประกอบแต่การงานที่สมควรเหล่านี้เท่านั้นเถิด